กระทิงกับมีนมันยังไงล่ะ
เรื่องอะไรก่อนเรื่องเนี้ยประเด็นเนี้ย
อันนี้มันคือเรื่องยังไงอะเอามาคู่กันนะ
เอามาคู่กันเนี่ยเรื่องอะไร
ไม่ใครเรื่องผมมากับคู่กับพี่ทิง
เราเราจะมีซีรีส์วายคู่กันเหรอ
เธอจะยังไง
เดี๋ยวช่วยแปลให้เลยอ่ะเดี๋ยวแปลให้
เอ อ
อ๋อ
อ่ะเป็นยังไงบ้างเราคนจับจิ้นกันตั้งแต่ในสนามบาส
อ่า
อ๋อไม่ก็เล่นกันอยู่แล้วครับผมเล่นกันอยู่แล้ว
เออ
ครับเอาเอาเอาจริงๆมันโอ้โหผมสนิทกันนานแล้วครับตั้งเรียนอยู่ โรงเรียนเดียวกันแล้วก็พวกเรานอนหอนอนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับก็เลยแบบสนิทกัน
สนิทกัน ครับผม
ใช่ครับ <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีทางวายเลยครับ
เราสนิทกันมานานได้ยังกระทิงรู้จักกันมานานยังกับมีเนี่ย
เออ
รุ่นพี่รุ่นน้อง
โอ้นานครับ
โอ้นานนาน
เออ
เป็นสิบน่าจะสิบปีได้ครับ
มาก
เออ
เกือบสิบปี
นานนานมากก่อน
เออ
ครับ
ก่อนผมเข้าวงการอีก
ใช่ครับ
อ๋อ
คือเราเป็นนักกีฬาบาสด้วยกัน
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับอยู่อยู่โรงเรียนเดียว
อ่ะแล้วพอคนจับจิ้นกันมันเขินไหม
อืม
คนลุก
คนลุก
คนลุกเลยเหรอ
คนลุก ไม่พี่คือผู้ผมมาอยู่ทีมบาสเดียวกันใช่ไหมแล้วเวลามีคนจับ
อุ๊ยแต่ทำมืออย่างไรลูกพี่ตกใจ
เออ
ไม่ใช่คือแบบว่าเราเราอยู่ด้วยกันทีมบาสเนี้ยคือพอมีคนจับจิ้นก็จะแบบเพื่อนจะชอบแซวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเอาจริงๆกับพวกเราสนิทกันหมดแล้วเล่นเล่นกันอยู่แล้ว
จริงๆมัน จริงๆมันมี moment ไหนที่มันรู้สึกแบบว่าอุ้ยจิกหมอนเขาถึงได้เพื่อนถึงได้แซวในทีมอ่ะ
โอ้โห
เออ
มีเหรอ
ผมไม่รู้ทุกทุกคนว่าไงครับพี่พี่ว่าไง
พี่ว่าดี
เออ
พี่ว่าได้
มันเคมีมันได
อ่ามีน
้
พี่น้องพี่น้อง
มีนทิงมีนทิงแล้วกัน
มีนทิง
มีนทิงแล้วกัน
เอ๊ะหรือทิงมีน
อ้าว มีนทิงหรือทิงมีน
มีนทิง
เออทิงมีนหรือมีน
นะฮะ
ให้เลือกอะไรมีนทิงหรือทิงมีน
ทิง ทิงมีน
แล้วแต่เลย
เออจริงแล้ว
ทิ้งดีกว่า
มันต้อง
จริงๆตอนที่เพื่อนแซวเราถามเพื่อนไหมว่าทำไมถึงแซว moment นี้ออกมา
อืมก็ ส่วนใหญ่เพื่อนจะแซวมาจากในเน็ตอีกทีนึงครับ
เออ
ที่แบบว่า
ในเน็ต
ในเน็ต
เออ
หรือโซเชียล
นั่นแหละครับในโซเชียล
ในโซเชียล
ครับก็ส่วนใหญ่เขาจะแซวมาจากในโซเชียลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนเห็นว่าเฮ้ยนี่เขาจับจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่
แล้วเราไป
แต่
า
อ่านเราไปอ่าน feedback เขาเหรอ
เขาไม่ครับเขาแคปมาให้ดู
เขาชอบเขาชอบ
แอบไปดู
มันมันจะมีไลน์กลุ่มในทีมมา
แบบว่าแท็กมาอะไรเงี้ย
เออ
อ่าแล้วเขินมาเวลาเขาแซวมันจะไม่ต้องแบบว่าเว้นระยะห่างหรือว่าใกล้ชิดกันยิ่งกว่าเดิม
เออมัน
ผมไม่อะผมผมกับมีนผมว่าผมกับน้องสนิทกันนานแล้วครับ
อ่า
เขายิ่งแซวยิ่งสนิทกว่าเดิมยิ่งใกล้ชิดกว่าเดิม
สนิทกันนาน
เออ
โอ้ คือจริงๆอ่ะผมกับผมกับมีนนะแล้วก็กับคนอื่นในทีมอ่ะเราก็เล่นกันอย่างนี้ครับ
เออ
ครับผม
คือเพราะว่าบาสมันเป็นกีฬาประเภททีมด้วยครับแล้วก็เราก็เลยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กก็เลยทำให้เราผูกพันอะไรเงี้ย
เรียกว่ามันไม่ได้รู้สึกแบบเอ้ยแปลกๆจั๊กจี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใครจะไปรู้
เออ
อ้าวใครจะไปรู้ได้ไง
ถ้ายังมันยังไงอ่ะ
ครับ
ใครจะไปรู้ได้ไง
เออ
ผมก็สับสนแล้วเนี่ยตอนนี้
อ่า
แล้ววันนั้น
เอาดี
อย่าอย่าเอาดีๆนะเออ
อาทิตย์ที่แล้วก็ยังมีการหยอดกันด้วย
ๆอ๋อครับผม
มีหยอดว่าอะไรนะ
ไม่ผมบอกว่าเออเสียแต้มไม่แคร์เสียแกไม่ยอม
เออ
เพราะปกติอยู่ทีมด้วยกันไง
ใช่ใช่
ใช่
เออนี่แหละ
อ๋อดูแลดีครับ take care ดีครับ
เออ
แล้วพี่ทิงก็เลยตอบกลับไปว่า
เมาได้ที่เดี๋ยวพี่โทรไป
เออ ใช่ใช่
อ่าทำไมผมผมเพิ่งคิดได้ตอนนั้นเลยเพราะว่ามันเป็นรายการสดไงพี่
จริงเหรอ
รายการสดรายการสด
ใช่
คนหนึ่งประโยคดุดันอีกคนหนึ่งคือแบบว่า
เออมันดู
soft gel มาก
อันนี้มันเหมือนมันอ่านมาแล้วไง
แบบ
อ๋อเตรียมมาแล้วเหรอ
ของผมนี่คือมันเข้าที่ผมทีเดียวผมก็เลยงง
ไม่แล้วคือพี่ทิงก็ไม่รู้ด้วยว่าผมจะส่งอะไรไปให้
ใช่
อ่า
ผีบ้าผีบ้า
อ๋อไหนอะผมอยากเห็นน้าผีอะตอนเนี้ยผมอยากเห็นหน้าผีอะ
เออ มาละ
เออเป็นไงบ้างพอคนจับจิ้นมากๆมันมีเขินแล้วเขาถึงขั้นเชียร์ว่าสักเรื่องไหม
ที่สามความที่สาม
ผมถ้าเขินเขินไหมอ่ะผมผมว่าผมกับมีนมันเราอันนี้กันแล้วอ่ะเราเรารู้กัน
ไม่
เกินจุด
อยู่แล้วอ่ะ
ตอนนี้กันแล้วไหม
เกินจุด
เรานี้กัน
หมายถึงว่าเราเรา
เราจะเดิน
เราเรารู้อยู่แล้วว่าเราสนิทกันมารู้อยู่แล้วว่าผมเป็นยังไงมีนเป็นยังไงเรารู้
เออ โอเค เธอตอ
ดู
เฮ้ย
บดีๆนะเธอแสดงว่า
รู้กันทุกเรื่อง
เฮ้ย
มีนก็รู้หมดเลย
พี่เป็นอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะถ้า อ่ะสมมติสมมติสมมติเลยถ้ามันจะต้องมีโปรเจกต์ที่ต้องเล่นด้วยกันจริงๆอ่ะ
เออมันสามารถไหม
โอ้ผมกลัวตลกกันเลย
โอ้
ทำไมอ่ะ
ขำอะผมกลัวขำอะ
คือผมว่าท้องแข็งตายเอางี้ดีกว่า
เออ
มันผมว่ายิ่งสนิทอ่ะมันเล่นยากครับสำหรับผมนะแบบว่าถ้าสมมติผมไม่รู้จักใครสักคนหนึ่งแล้วเรามาร่วมกันในฐานะนักแสดงมันโอเคแต่ว่ามีนมีนกับทิงมันเหมือนแบบว่า
มันยาก มันรู้รู้กันอยู่แล้วอะ
รู้ตั้งแต่เด็กอ่ะมันเลยแบบมองเราเราไม่ได้มองว่าน้องมันเป็นนักแสดง
ได้
อ่า
ผมเป็นนักแสดงผมก็ยังมองว่าเออมันเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนผมก็ยังเป็นพี่ที่โรงเรียนมันอยู่เงี้ยก็เลยแบบ
เออ
อ่ะแต่นะวันนี้เราเป็นนักแสดงด้วยกันทั้งคู่แล้วอะถ้า
เออ
ครับ
มันต้องสวมบทบาทมันไหวไหม เออ
เอาอย่างเงียบทำไมเหงื่อตก
อ่ะมีอ่ะมีมีมีกังวลไหม
เธออย่างเงียบสิเออ
มีกังวลไหมด้วยความที่อ่ะเรามีประสบการณ์มาก่อนเราถ้า จะต้องจ้องตาพี่เขาอย่างเงี้ย
ไม่แต่แต่แต่เหมือน
โอ้ โอ้
เดี๋ยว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 
โอ้ โอ้ไม่ได้
อะยังไงยังไงมียังไงบ้างกังวลไหมที่ต้องเล่นร่วมงานกับพี่เขาอะ
เออ
ก็น่าเป็นงานยากครับผม
ครับ
อ่า
ถ้าถ้าสมมติว่ามีมีติดต่อมาก็ยากนะยาก
เป็นงาน อ่ะแล้วแล้วแล้วก็ทิ้งอ่ะ
ผม
คิดอยู่คิดอยู่กัน
ผมคิดอยู่ว่าจะถ่ายเสร็จเมื่อไหร่
ทำไมหลุดทุกเฟรม
มันยากอะพี่
ต้องเทคบ่อย
ผมว่าหลุดแน่นอนหลุดขำแน่นอน
มัน เอาเอาความรู้สึกตอนนี้ผมว่าผมไม่ได้อะ
อ่า
โอเค
อ่า
อ่ะ
เอาความรู้สึกตอนนี้นะไม่ได้
อ่ะแล้วมีนอ่ะมีนอ่ะ
แต่ถ้าสามสองหนึ่ง action ได้
ไม่
หมายถึงความรู้สึกตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยยังไม่ได้
ไม่ได้ เอ
ไม่ใช่ตรงนี้นะ
อ
ถ้าหลังจากนี้ไปเขายังจับจิ้นอยู่เรา
ไม่ไม่ รอเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีก็ได้ครับ
เออ
เราเรามีฮีเสิร์ฟมั้ย
แต่ ไม่มีครับ
ทีเสิร์ฟ
เสิร์ฟไงเสิร์ฟ
อ๋อไม่มี
เสิร์ฟเสิร์ฟ
เออที่ต้องถาม
ไม่มี
มีเล่นเล่นกันอยู่
มีน
เออ
แล้วเรา
เออ
อ่าเล่นเล่นกันอยู่แล้วครับ
ชอบเล่นกันอยู่แล้วครับ
เออ
เอาเอาผมไปทางนักแสดงดีกว่าแบบว่าเรื่องแบบเล่นเรื่องเดียวกันอะไรแบบว่าเป็นเป็นเรื่องทางปกติอะไรเงี้
อ่า เป็นแก๊งเดียวกันอะไรอย่างนี้
อ่าพี่น้องได้ไหมพี่น้องได้ไหม
ยได้
พี่โน้ตเป็นแบบ
พี่น้องได้เล่นเล่นเป็นพี่น้องกัน
เออ barter
เพื่อนรักได้ไหมเพื่อนรักได้ไหม
ได้ฮะ
เพื่อนรักเพื่อนรัก
เพื่อนรักได้
รักเพื่อนอ่ะ
โอเค
รักกันมากนะรัก
ฮะ
รักเพื่อน
กันมากๆอ่ะ
รักเพื่อน
รักเพื่อน
เออ
เออรักเพื่อน
รักเพื่อนนะ
เอ
เออ
ไม่ใช่
อ
มันก็ต้องมิตรภาพ
รัก
ที่
ไง
เ
ที่เขาถามแบบว่า
มิตรภาพ
ออ
เหมือนคำถามแบบว่ามันไปทางได้หลายทาง
เอออ่ะ
ไม่มีน่ะเขามีน่ะเขาชำนาญไงแต่ว่า
อ่า
ครับ
พี่ทิงเขาแบบว่า
ถ้าชำนาญ
ครับ
พี่ทิงเขาไม่
แต่พี่ดีพี่ดีเขาไม่
เออ
ไม่ถนัดเว
เคย
ใช่ใช่โห
เออ เขาไม่ถนัดเวนี้
แล้วไม่เยอะด้วย
อ่ะถามจริงทิงเขินไหมเนี่ยตอนเนี้ย
เขิน
เออ
ครับ
แต่แต่ดูเหมือน
เออ
แต่ดูเหมือนมีไม่ค่อยเขินนะ
ถามจริงๆว่ะ
อ่าผมผมชินผมก็ชินกับเขา
มีน่าจะสัมภาษณ์บ่อยมั้งครับ
เออ
ผมชิน
อ่ะแต่แต่จริงๆให้คะแนนความรู้ใจกันนะ
โอ้
เออ
โหรู้ใจเหรอคือแบบมองตาก็รู้ใจ
เออ เออ
ได้ฮะ
มองตาก็รู้ใจเลยเหรอ
ไม่เล่นเล่นบาสด้วยกันบ่อยอะรู้ว่าจังหวะไหนพี่ทิ้งเข้าแล้วผมจะสอด
ใช่ใช่
เออ
บอลหรือว่าอะไรอะคือแบบ
อ่าใช่
เออ
รู้ใจกันรู้ใจ
ใช่
เออ
ใช่
เล่นกันบ่อยเล่นกันบ่อย
ครับ
จริงๆมันมันในเวเพื่อนรักได้ไง
ครับอ่าเพื่อนรัก
อ่า
ใช่ปะ
อ่า
นี่
แป๊บหนึ่งมีนคิดตลอดเวลาเอ้ยกระทิงคิดตลอดเวลาเลยภาพที่ออกมาเป็นไงวะ
อย่าเด็ด เออ กระทิงแบบว่าเฮ้ยจะตอบไงดีวะอะไรเงี้ย
เพื่อนรักยังไงวะ คือผมเข้าใจเพื่อนรักในสำสำหรับผมนะ
ใช่ไงเพื่อนรักแล้วรักเพื่อนไง
อ่า
อ่าใช่ใช่อย่างนั้นเลย
เออ ก็เป็น feel เพื่อนไง
อ่าได้
feel รักรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
นี่ก็แจ๋วเหรอ เขียนบทตลอดเลย
อ่ะตาย
เออแต่แต่ว่าหลังจากนี้คนจะจิ้นกันไม่ติด
เออ
เอ่อเอ่อ
ติดไหม
ผมว่าส่วนตัวผม ไม่น่านะ
ส่วนตัวเออส่วนตัวก็เพราะพวกเราเล่นกันอยู่แล้วครับก็แล้วแต่
ใช่ครับ
แต่แต่ถ้าเกิด
ใช่
moment สร้างความสุขให้คนอื่นก็โอเค
ใช่ครับแต่แต่ไอ้ที่เขาไปจับจิ้นอะไรอย่างนี้ผมก็โอเคแล้วพวกผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ว่าแต่แต่คือผมรู้กับน้องว่าอ่าผมกับน้องเนี่ยเราประมาณนี้เรารู้รู้กันอยู่แล้วครับ
แล้วแต่ เอ อ
เรารู้กันแค่สองคน
รู้กันแค่สองคน
อยากรู้บ้าง
รู้
โอเค
โอเคครับขอบคุณ
โอเค
โอเคโอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
ใส่ใส่
ขอบคุณครับ
กระทิงเราไปแกล้งหมาจริงปะ
ฮะ
ไปแกล้งหมาจริงปะ
พี่ได้ดูอ่ะ
เออ
ไม่คือผมหลอกหลอกน้องไว้เฉยครับแต่แต่ผมมีกระดูกเตรียมไว้ให้แล้ว